อย่าเพิ่งด่าว่าคนหัวล้านอย่าเพิ่งประจานว่าคนหัวล้านไม่ดี ล้านบางคนถึงกับเป็นเศรษฐีล้านมั่งล้านมีล้านที่ดีมีมากมาย ผมจะกล่าวเล่าให้ท่านฟังถ้าล้านหน้าล้านหลังเขาเรียกว่าล้านผู้ใหญ่ ถ้าเว้าหน้าหน่อยเขาเรียกว่าล้านรอยควายพอเดินผ่านมาเห็นแต่ไกลมันใช่ไล่ ชวนมอง
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีนะ ฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจีแล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นตอนตี 4แม่ เสียดายจัง เฮ้ยเสียดายจัง
พี่สมถุยจ๋ากินข้าวจ้า
อ้าวไงจ๊ะน้องดอกหงีบ เนี่ยพี่กำลังหิวพอดีเลย อ่ะมีอะไรกินบ้างจ๊ะ
มีเยอะแยะเลยจ้า
แม่ไหนมา
ฉันจะป้อนนะ
มากินกันโอ้น่ากินทั้งนั้นเลย นี่น้องดอกหงีบทำเองป่ะเนี่ยครับ
พี่เอาแฉะไหม
แม่พี่ชอบแฉะๆดอกหงีบ แฉะๆนะ น่ากินโอ้โห เอา โอ้โห อร่อยครับ น้องดอกหงีบนี่ทำกับข้าวอร่อยนะ ต้องทำให้พี่สมถุยกินทุกวันนะ
หนูเห็นนกไหมจ๊ะ
ไหนจ๊ะ
เนี่ยบินกันเป็นคู่ๆเลย
โน่นแน่นกเขาคูจุก จุกรูนกมันเฝ้าคูหาชูมัน
โทโกงคอทำเสียงหวานช่างน่าสงสารนกอะไรใจข้า
ก็พี่ปักใจไฟรักรัก เจ้าใหญ่มิเห็นใจเมตตา
นกมันรักกันรักมันก็มีแต่จักจักไม่มีมันยาเสมือนรอยลิ้นคน
ว่าไง ดอกเงียบ
พี่ วันนี้เราไปเที่ยวกันไหม
ได้
มีปิดทอง ฝังกะโหลกลิงอ่ะ
งั้นเดี๋ยวคืนเนี้ยพี่จะพาเราไปเที่ยวงานวัดจะไปปิดทองฝังกะโหลกลิงกันแล้วเดี๋ยวพี่จะแต่งตัวหล่อๆไปกับดอก
อะไรก็เรื่องรักรักรักไม่เอ็นดู
Marry me เด้อ marry me เมียซื้อเงินสดรถซื้อเงินผ่อนอะไรอยากแต่งงาน มาละเว้ยมาละมาแต่งงานกันเด้อเด้อเด้อนานเด้อ Marry me เด้อ marry me เมียซื้อเงินสดรถซื้อเงินผ่อนอะไรอยากแต่งงาน มาละเว้ยมาละมาแต่งงานกันเด้อเด้อเด้อนานเด้อ Marry me เด้อ marry me เมียซื้อเงินสดรถซื้อเงินผ่อนอะไรอยากแต่งงาน
โอ้ย นอนดีกว่าเหนื่อยมากทั้งวันละ ไหว้พระหน่อย อากาศนี่มันร้อนๆหนาวๆนะ
หล่อจัง หล่อจริง
เอาดอกงีบทำไมยังไม่กลับบ้านอีกล่ะ หืม โอ๊ยดอกงีบไปทำจะดีเหรอหืมจะดีเหรอ ดอกงีบ โอ๊ยเหนื่อยเว้ย เมื่อไหร่อีดอกงีบจะมาทิ้งวะกูหิว ถ้ามานะมึงจะเจอกู ดอกงีบเฮ้ยมึงไม่ให้กูกินนักทีนกูหิว
พี่สมถุยข้าวมาแล้วจ้า
โอ้ยกูหิว ทำไมมึงมาช้าจังอีดอกงีบ โอ้ ข้าวก็มีแค่นี้กับข้าวก็เหมือนเดิม
พี่ฉันก็ทำข้าวมาให้แล้วเนี่ย
กูหิวแค่นี้กูกินไม่พอ เอ้าน้องดอกงีบ เป็นอะไรนะ น้องดอกงีบพี่อิ่มแล้ว น้องดอกงีบ โธ่น้องดอกงีบ น้องดอกงีบ
โอ๊ยเจ็บหัวจัง พี่สมถุย ไม่
ไม่ ลืม ไม่ลืมไม่เลือนเหมือนเดือนคู่ฟ้า ไม่ลืมรสรักที่เคยฝากฝังไม่ลืมความหลังที่เคยผ่านมาจวบจนชีวาสิ้นก็ไม่ลืม ไม่ลืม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  ไม่ ลืม ไม่ลืมไม่เลือนชั่วเดือนและปี